ดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะครับล้อ Enkei เลน เอ่อ Enkei Racing Hard นะครับ Enkei เป็นผู้ผลิตให้นะครับ ตรงรุ่นมิตซูนะครับผม นะเป็น Ralliart ของ Enkei นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทีละวงนะ อันนี้จะเป็นตำหนิเกือบทุกวงนะครับ ขอบเขิบ โดนทุกวงนะเนี่ยดูนะครับวงแรกนะครับ แต่ไม่มีแตกหักนะครับ ฝาอยู่ครบนะ ฝาเป็นฝา Ralliart นะครับ อันนี้โดนบางๆนะครับรอยขวดบางๆนะครับ ไม่ไม่กินเข้าเนื้อนะดู นี่ ไม่กินเข้าเนื้อนะครับ นะ วงที่สองนะครับ ขอบนะฮะ โดนทุกวง นะครับ เอาไปก็ทำสีเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ ฝาอยู่ครบหมด อันนี้เป็นสีเมจิที่เขียนจากญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสติกเกอร์หรืออะไรนะครับ อ่ะวงที่สามนะฮะ ยางพอใช้ได้นะ ยางสองสองห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะครับผม ยางปีสิบเก้ากับยี่สิบนะครับ เป็น Bridgestone นะ อ่ะ วงที่สี่เลยนะครับ อืมก็ประมาณนี้ ฝา Ralliart นะครับหยอดน็อตอยู่ครบทุกตัวนะ แล้วก็ด้านหลัง ออกยางใหม่มากนะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่มีตามิตซูเลย นะครับผม อ่าแล้วก็มาดูสเปคนะ อ่ามิตซูบิชินะครับผม เป็นการผู้ผลิตนะ อ่า dot สามสิบแปดก็คือ off สามแปดนะครับ สเปคสิบเจ็ดเจ็ดนะครับ จะไม่มีเมตา Made in Japan นะครับผมด้านหลังนะ เพราะว่ามันบ่งบอกเป็นเป็นของมิตซูอยู่แล้วนะครับผมมันก็เลยไม่ได้การันตีว่าเป็นของเอ่อ Made in Japan นะ โอเค นะครับ ประมาณนี้ มาดูยางนะครับ ยางดอกเยอะมากนะฮะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลย นะครับ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นะอ่ะดูยาง ทีละเส้นนะกันนะ จับคนเดียวก็ไม่ถนัดนะ อ่ะสองสองห้าสี่ห้าสิบเจ็ด ปียางอันนี้นะครับ อยู่ไหนวะ ปีสิบเก้าอันนี้ปีสิบเก้านะ อ่ะ เป็น Bridgestone เหมือนกันหมดนะครับ ทุกเส้น อันนี้ก็สิบเก้า อ่ะ อันนี้ยี่สิบนะครับ แต่เป็นยี่ห้อเดียวลายเดียวกันหมดนะ อันนี้ก็ยี่สิบนะ ไอ้นี่สิบเก้านะครับ ก็ประมาณนี้ นะ ต้องไปทำนะครับ สี ถ้าจะให้สวยให้ดีเลย ทำสีใหม่ก็จบนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะฮะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สอง นะครับ ไปดี Purim Pro Shop นะครับ Facebook Instagram ได้นะครับ
ไม่หยิบมากรอบ
สวยๆ
มากรอกมันเห็นชอบไปได้ถ้ามากรอกมันใจของ
มาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ